น้องการ์ดนะครับผม
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better.
น้องการ์ดเขาอยากปล่อยครับผม นะครับ เปิดแดดนะ ปล่อยครับผม
เฮ้ยหนึ่งมือถือ คนรอไปสินะ
เมตรเจ็ดสิบครับผม สนูดังดีไหมครับผม ดูคนปล่อยครับผม ตั้งใจจริงๆ ขี้แอคนิดนึงนะฮะขี้แอคนิดนึงครับผม <laughs> มืดเต็บ แสง แสงเยอะ โทรศัพท์เอาแสงอีหลีว่ะ โอ้ไปยังได้ลูกพี่ ถือกล้อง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 เลยแล้วถือกล้องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งดึงยากแฮง หู อุ้ยตายแล้ว
เจ็บตีไว้อยู่ไว้
เซฟตี้ก็มี
เจ็บตีอะไรอยู่
โคตรตึง ดึงกูขับตายไอ้เหี้ย นี่ครับทุกคนเมื่อกี้แบบ มันดึงแรงจัดอะนะ คิดว่าเมื่อกี้มันจะไม่ดึงไง ผมก็เลยจะแบบ จะเอ็กซ์สักหน่อยแต่ว่าแบบ มันถูกจังหวะลงมาพอดีไง เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
อ่ะคือกล่อง เดี๋ยวไปต่อ
แดนข่าวไปทั้งคนเลย
ไปแล้วมีความรู้สึกโคตรซ่านะตอนนั้น อ่ะคือกล่องจะไปเถอะ
โอ้ดูดูดู
โอ้ไม่หายใจ
ดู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 
จะหาเลย
ใจ ใจหายกัน ครับ
ไม่ดึงหรอ
แกเชื่อครับ <laughs> มีความผิดพลาดทางเทคนิคครับผมแอค แอคเยอะเกิน เป็นไงครับ
รู้สึกใจหายครับหายใจไม่ออก
ใจหาย ใจหายแล้ว
เห็นวิ่งคุก ผมเกือบมันล้มปากแตก
ความรู้สึกช้าครับ เฮ้ยไอ้แบงค์เสื้อกัน
ความรู้สึกตอนแรกคือแบบ
เออ
อะไรวะ
อะไรวะ
ตอนที่สอง
เอ้า
อะไรวะตอนที่แบบเฮ้ยเชือกหลุด
ความรู้สึก
โคตรซ่า ความรู้สึกโคตรซ่า แล้วตอนไหนก็เทดูสิเนาะ แต่มันดึง
หลุดบดอะไร
เออมันบุดไปเลย พวกมันโลกกว่าครับทุกคน จะมาที่แอคกัน
กี่แอคต่อครับผม ยังไม่เจอครับผม
ยังไม่จืด
ยังไม่เจอครับผม
ใช่ใช่ใช่ มันก็แบบคนหลงมันไม่จืด
ครับผมแอคต่อมันยังไม่เจอ
ก็จะแบบไม่ไม่ได้ โอ้ นี่คือวันที่ชอบกันทุกคน วันละห้าครับทุกคน นี่ครับทุกคน ทุกคนดูครับ
เดี๋ยวครับ
หมดก้อนแล้วครับ
หมดแล้วครับผม
ไปมัดกันครับ
ไม่วัดลงนะครับไปมัดเสาไฟครับผม
มัดเสาไฟใช่ไหมครับ
ดังแล้วครับผม
ไม่ไหนก็มาใหม่
บ่บ่ บ่ปลอดภัย
เนี่ย
ปีก่อนก็เหยียบเสือกขาด แอคก็แอคก็ คือคือคือ
ไม่ติดหรอ โอ้แม่คิดแบบ
อหย่างร้อยไป คืออหย่างวะ
เอ้า อย่างว่า
เรารู้สึก
เขารู้สึกแบบ ประมาณสี่สี่วินาทีได้
ไอ้แบงค์ เสือกรุด
ไอ้นี่อะไร
บ่กำลังสิเฮ็ดสองสองสองเม็ดสองโตเขาสั่งมา
ผู้ใด
อ้าย เขาที่ซื้อนั่นแหละซื้อสองเม็ดไปนั่นแหละ เขาถึกลัก
นี่ว่ะ
เออ
บ้านไหน
บ่ฮู้ยังบ่ ฮู้จากบ้านเขา
เฮ้ยแต่ไม่ใช่พี่คนมากที่มือ
กันมาจริงๆ
มือใด
เดี๋ยวเขาสิมาเอาเร็วๆนี่ล่ะสองสามมื้อนะ
แต่ว่าเขามาแลนบอกว่ามือ
อืม
เรียก
นะครับ
เรียกเจ็บใจเขาบอก เขาติดไปทิ้งบอก
ติด ติดเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเบิ่งก่อนนะ นะฮะเดี๋ยวผมจะไปเตรียมหางให้น้องต่อนะครับผม มาดูไปผูกกันเลยนะครับผม อีแอคอีกละกู
เออมันไม่ได้เอฟเนี่
อันนี้ของจริงใช่ไหมครับผม
ก็แบบถ้าถ้านั่งแบบ ถ้านั่งแบบ ถ้าอย่างนั้นแบบ
ฮะ
เอาความมาเนี่ยถ้าแรกแบบปุ๊บติ๊บตีหน่อยนะแบบว่าชิว ก็แบบสนุกก็ เห็นไหมก็สนุกของ
เออ เอาไปเอาเข้าไป
เฮ้ยเชื่อไหมไอ้เด้
เออ อันนี้ไก่เลยเด้บัดนี้บ่มีอันกลมๆหรอ บ่มีเสือกอยู่นั่น ตกไก่เติบ
เสียงคือกันแล้ว
น้องก็บอก นาบ้านเรานะครับผม เสาไฟประจำครับผม
เสาประจำ เสาเดิม
เสาเดิมไม่เคยเปลี่ยน
เพิ่มเติมคือ เยี่ยม
เยี่ยมยอด ปักขานี่ไปนอนเล่นเกมแสบแสบนะครับผม
แมนยู